สวัสดีครับพี่น้องครับ สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกๆคนครับพี่น้องครับผมลุงธัชให้โชค พบพี่น้องของเราในงวดวันที่ สองพฤษภานะครับ วันนี้ครับจะมานำเสนอครับวิ่งบนมาราธอนชนสามสูตร สูตรนี้งวดที่ผ่านมาชนแล้วได้หนึ่ง สี่ ห้าผมชี้ไปที่ห้าตัวเดียว ให้คู่ชุดห้าเก้า ห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง เป็นตัวเด่นนะครับ เข้าชุดโต๊ะสองตัว ห้ากับเก้า เนื่องจากห้าเป็นหลักร้อยครับ มาฟังคำเตือนเลยดีกว่าครับแล้วเรามารับชมกันพี่น้องครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและเอาไปใช้ครับคลิปวิดีโอที่ผมกำลังนำเสนอต่อไปนี้เป็นแค่แนวทางเท่านั้นครับในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งของรัฐบาลช่องของเราสนับสนุนเฉพาะสลากกินแบ่งของรัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายทุกกรณีครับ ด้วยความหวังดีจากลุงธัชให้โชค มาครับเข้าเรื่องเลยพี่น้องครับมาดูวิธีทำ สูตรนี้ผมให้ใช้หลักแสนบวกรหัสเก้าหนึ่งหนึ่งหนึ่งได้สี่ตัว สูตรที่สองผมให้บวกหนึ่งร้อยสิบบนบวกรหัสศูนย์หนึ่งหนึ่งเหมือนกัน ส่วนสูตรที่สามผมให้ใช้หน่วยครั้งที่สามบวกหนึ่งร้อยสิบครั้งที่สี่บวกหนึ่งหนึ่งหนึ่งสูตรนี้จะได้เลขวิ่งอยู่สามตัว อย่างงวดหนึ่งมีนาไม่ใช้สิบหกมีนาครับแสนคือสอง สองบวกเก้าเป็นสิบเอ็ด บวกหนึ่งเป็นสองบวกหนึ่งเป็นสามบวกหนึ่งเป็นสี่สูตรที่สอง หนึ่งร้อยสิบบนหกบวกศูนย์ได้หก บวกหนึ่งได้เจ็ดบวกหนึ่งได้แปดบวกหนึ่งได้เก้าครับ สูตรสุดท้ายพี่น้องครับผมไม่ใช้หลักหน่วยครั้งที่สามบวกหนึ่งร้อยสิบครั้งที่สี่ สองบวกเจ็ดได้เก้าบวกศูนย์ได้เก้าผลบวกเป็นเก้าบวกหนึ่งเป็นศูนย์บวกหนึ่งเป็นหนึ่งบวกหนึ่งเป็นสอง เรามาดูครับสูตรนี้มันจะสำคัญยังไง ถ้าเรามาจับชนกันมันจะชนกันแค่หนึ่งกับสองพี่น้องครับ หนึ่งกับสอง แล้วตัวไม่ชนคือหก เจ็ด แปดเราก็จะเอาหนึ่งกับสองชนหก เจ็ด แปดออกสอง หก และงวดนี้ได้วิ่งหนึ่งตัวเดียวครับชนหนึ่งตัวเดียว เอ้ยหนึ่งกับศูนย์พี่น้องครับขออภัย มีศูนย์ตัวหนึ่ง หนึ่งศูนย์ หนึ่งศูนย์หนึ่งศูนย์ ได้วิ่งหนึ่งกับศูนย์ถ้าหนึ่งกับศูนย์มานี้พี่น้องจะต้องไปหาจับเอาเนื่องจากอะไรครับ ถ้าจับในนี้ ถ้าหนึ่งกับศูนย์มาถ้าเอาหนึ่งมาชนนี้ก็ชนหนึ่งแปดหนึ่งเก้า และศูนย์ก็ศูนย์แปดศูนย์เก้า และถ้าเอาศูนย์ฝั่งนี้มาชนกับฝั่งนี้ ก็จะชนที่ศูนย์สอง สองศูนย์ ศูนย์หนึ่งชนไปแล้วเนาะ และผลที่ออกออกแปดหนึ่งก็จะมาถูกหนึ่งชนแปดตัวนี้ ถูกครับอย่างงวดนี้พี่น้องครับงวดนี้ดูยากหน่อยหนึ่งเพราะว่ามันชนกันทั้งสามสูตร ถ้ามันชนสองสูตรนะมันจะจับง่ายหน่อยหนึ่งอย่างงวดนี้ครับ ชนกันที่สาม สี่ ห้าครับใช้สองสูตรนี้ชนกันที่สาม สี่ ห้า เอาสามสี่ห้ามาชนแปดเก้าศูนย์ เจ็ดแปดเก้าศูนย์ ก็คืออย่างงวดนี้ครับ หนึ่งสี่ห้า เดี๋ยวนะครับ ห้าหกเจ็ดแปด เจ็ดเก้า สิบหกเมษาทำไมไม่ได้ไม่เหมือนกันพี่น้องครับผมขอดูแป๊บหนึ่ง แสนเป็นหกในห้าหกเจ็ด ขออภัยครับผมงงเอง อันนี้มันเป็นงวดปัจจุบันมันใช้ตัวนี้นะครับมันได้เจ็ดแปดเก้าศูนย์ สี่แปดหนึ่ง สี่แปดหนึ่งก็คืองวดนี้ หกบวกเก้าได้สิบห้า ห้าหกเจ็ดแปด ร้อยสิบบนสอง สี่แปดหนึ่ง โอ้พี่น้องครับ ผมใช้พศ มันจะต้อง ตัดจากตัวนี้โอ้ย ถ้าตัวนี้ก็จะได้เจ็ดแปดเก้า เจ็ดแปดเก้า มันจะมาเข้าชุดนี้นะครับ มันจะได้สามสี่ห้า ก็ไม่ต่างกันเท่าไหร่ครับ มันก็ห้าอยู่ในหลักร้อยเหมือนกันมันเข้าห้าเหมือนกัน หลักสิบหลักหน่วยมันไม่ไปเหมือนกันก็มันชนกันที่ห้าอยู่ดีครับเนื่องจาก ตัวนี้มันหกเจ็ดมันเป็นพศผมดูไม่ชัดเอง มันจะต้องแปดเป็นหลักแสนโอเคนะครับ ก็จะได้สามสี่ห้าออกห้าเก้าแปด และงวดปัจจุบันพี่น้องครับ มาดูครับแสนคือเก้า เก้าบวกเก้าได้สิบแปดบวกหนึ่งได้สิบเก้าบวกหนึ่งได้สิบบวกหนึ่งได้ยี่สิบเอ็ด ร้อยสิบบนเก้าบวกห้าเป็นสิบสี่ สี่บวกหนึ่งได้ห้าบวกหนึ่งได้หกบวกหนึ่งได้เจ็ด สูตรสุดท้ายพี่น้องครับหน่วยที่สามบวกร้อยสิบที่สี่ สี่บวกสองได้หก หกไปบวกหนึ่งเป็นเจ็ดบวกหนึ่งเป็นแปดบวกหนึ่งเป็นเก้า งวดนี้ชนแบบนี้ครับ ชนที่เจ็ดแปดเก้า เจ็ดแปดเก้ามาจากไหนครับสองสูตรนี้ชนกันที่แปดกับเก้าครับนี่ครับยืนเลยตัวนี้แปดกับเก้า สูตรนี้ไม่มีแปดกับเก้าแต่สูตรนี้มันชนกันที่เจ็ดครับ มันก็เลยมีที่มาที่ไปคือเจ็ดแปดเก้า อ่ะผมจะตั้งเจ็ดแปดเก้านะครับตัวเด่นคือเด่นแปดกับเก้า สองสูตรนี้ที่ชนกัน ผมจะให้เน้นที่แปดกับเก้า มาครับตั้งเจ็ด แปดเก้า ถ้าเจ็ดตัวนี้มาเอาสองสูตรนี้ชนกันได้เจ็ดเอาเราจะได้เจ็ดแปด เจ็ดแปดเจ็ดเก้าเจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่ง ผมไปกลับเรียบร้อยครับ แล้วสลับกันครับถ้าแปดกับเก้าตัวนี้มาผมเอาแปดเก้ามาชนสี่ห้าหก นี่ครับ แปดสี่แปดห้าแปดหก แปดเจ็ด และถ้าเก้ามาก็เก้าสองสูตรนี้แหละครับมาชนสี่ห้าหก เก้าสี่ เก้าห้าเก้าหก นี่ได้แบบนี้ครับ แล้วถ้าแบบนี้นะครับทีนี้ณขณะนี้เลขเด่นที่คิดว่า ตัดกันออกมาแล้วผมมั่นใจว่าเจ็ดแปดเก้านี้เมเนี่ยไม่มาแน่หนึ่งตัว แล้วถ้าเราเอาหลักสิบ ที่เพิ่งลงผ่านพ้นไป ได้หกกับสองอยู่ในหลักสิบ ตัดออกมาแล้วสามสูตรได้หกกับสองตัวกันคือหนึ่งกับสี่ ตัวกันคือหนึ่งกับสี่นะครับ หนึ่งกับสี่ แล้วถ้าเอามาตัดวิ่งบน หก เจ็ด แปด เจ็ด แปด เก้ากับหกกับสองตัวเลขไม่มีเลยนะครับ ไม่เข้ากันเลยนะ แสดงว่าสูตรนี้มีโอกาสไปที่หลักหน่วยพี่น้องครับ ไปที่หลักหน่วย หรือ สูตรหลักสิบเราผิดที่ได้สองกับหก อ่ะผมจะอนุโลมว่าถ้ากรณีว่าหลักสิบมาที่สองกับหก ผมจะตั้งสองกับหกตรงนี้ สองกับหกตรงนี้เด่นที่เลขสอง สองกับหกนะครับ ตัดกันหลักสิบ ได้สองกับหก สองกับหกผมเอามาชนเจ็ดแปดเก้าเลขเด่นวิ่งบนมาราธอนสามสูตรนี้นะครับ เราจะได้สองเจ็ดสองแปดสองเก้าโดยเฉพาะสองเก้าเป็นตัวเน้นที่สุด ถ้าหกก็หกเจ็ดหกแปดหกเก้า นี่ครับ หลักสิบสองตัวคือหกกับเจ็ดตัวนี้ไม่อยู่ไม่รู้จะอยู่หลักไหนแต่ผมคิดว่ามีให้เห็นแน่หนึ่งตัวผมก็จะเอาสองกับหกนี้มาชนถ้าสองกับหกอยู่ในหลักสิบอย่างที่เราคาดการณ์นะ และทีนี้พี่น้องครับ ถ้ากรณีนี้ เก้านี้ เจ็ดแปดเก้า เอาเก้ามาชนสี่ห้าหก มาชนจะได้เก้าหกหกเก้าแล้วมันจะมาเข้าหลักสิบในกรณีสอง สูตรนี้ที่ได้หกกับเก้า ถ้าหกตัวนี้มา หกตัวนี้มามันจะมาเข้าชุดหกเก้าเก้าหกตัวนี้ทันทีครับ สรุปคือเลขวิ่งบนมาราธอนถ้าเจ็ดแปดเก้ามาหนึ่งตัวแล้ว หลักสิบของผมที่ตัดกันได้สองกับหกถ้าหกมันมาเราจะได้หกเก้าเม็ดเดียว แต่ถ้า เจ็ดแปดเก้าไม่มาในหลักสิบผมจะเอาหกกับสองตัวนี้มาชนเจ็ดแปดเก้าจะได้อยู่สองสี่หก ในหกหางผมเน้นสามหางนี้แต่เน้นที่สุดคือสองเก้า แต่ถ้า เลขเด่นเจ็ดแปดเก้าเน้นที่แปดกับเก้าถ้าหก มาในหลักสิบเราจะได้หกเก้าหางเดียว เราจะได้หกเก้าหางเดียวเลยครับถ้าเจ็ดแปดเก้ามา แล้วเอาหลักสิบคือสองกับหกมาชน สองมันไม่มีในนี้ ไม่มีสองสักตัวเลยในนี้ครับ มีแต่หกตัวนี้ และเอาเก้าสองสูตรนี้ชนกันบังเอิญมาชนที่เก้าหก แล้วหกมันอยู่ในหลักสิบมันจะไม่เป็นที่เก้าหกมันจะเป็นหกเก้าทันทีพี่น้องครับ นี่คือวิ่งบนมาราธอนสามสูตร เอาไปตัด สิบบนตัดสามสูตรได้ตามนี้สรุปใจความเน้นเน็ตเนื้อเนื้อ เราจะได้เน้นที่สุดสองหางคือหกเก้ากับสองเก้าครับโอเคไหมครับ แล้วหลักร้อยงวดนี้ผมชอบเลขคี่พี่น้องครับ ชอบหลักร้อยที่เลขคี่ เลขคี่อ่ะผมใส่ตัวนี้หกเก้าหน่อยหนึ่งนะครับ ผมชอบห้าเจ็ดหนึ่ง ห้าหกเก้า แล้วก็ เจ็ด หกเก้า หนึ่งหกเก้า นี่ครับจะได้อยู่สามหางนี้ถ้าหลักร้อยเป็นเลขคี่นะครับงวดนี้ผมชอบเลขคี่ผมก็เลยให้เลขคี่แบบนี้ ตัวที่คัดออกมาเลขคี่คือหนึ่ง สาม ห้า เจ็ด เก้าผมเลือกมาแค่ห้าเจ็ดหนึ่ง เลขที่ไม่ไม่เอามาก็คือสามกับเก้าครับ ถ้าพี่น้องชอบหกเก้า ก็ลองหาหลักร้อยมาชนดูถ้าชอบสองเก้าก็เอาหลักร้อยมาชนดูครับ โอเคนะครับนี่คือวิ่งบนมาราธอนชนสามสูตร และคลิปต่อไปก็จะเป็นหน่วยบนตัดสามสูตรเลยนะครับพี่น้องครับที่ผมจะเอามาฝากพี่น้อง เสร็จแล้วผมจะเอาร้อยสิบหน่วยมาชนกันหมดเลย เราจะได้สามตัวบนกี่ตัวฝากไว้ด้วยครับโอเคครับสูตรนี้เดินทางมาถึงแค่นี้ ก่อนจะจากกันขอบพระคุณพี่น้องทุกๆคนครับคลิปนี้วันนี้สวัสดีครับ